อาณาจักรลิปซองต้องลุกเป็นไฟเพราะว่าวันนี้เจ๊จะมารีวิวลิปสมูโตะรุ่นบล็อกเกอร์ที่เพิ่งออกมาใหม่กับลิปทารุ่นน้องฉัตรที่ออกมาใหม่เหมือนกันเลยจ้า อันไหนหน้าตามมาดูเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเมา กะว่าจะพักสักแป๊บหนึ่งกับการรีวิวลิปซอง เจ๊เพิ่งอัปเดตเครื่องสำอางซองในเซเว่นไปไม่เท่าไหร่ มีของใหม่มาอีกแล้วค่ะคุณดิฉันก็เลยต้องเอามาทำให้ดูอีก รอบนี้เป็นลิปซอง ซึ่งออกมา 2 แบรนด์ด้วยกันนะ แบรนด์แรกเป็นแบรนด์สมูโตซึ่งเป็นแบรนด์ที่ออกลิปรุ่นบล็อกเกอร์มานะคะ เป็นรุ่นนี้3 ซอง 6 สีด้วยกัน อันที่ 2 อันนี้คือดิฉันอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ในเซเว่นไปวันนั้นปุ๊บมีคนมาป้ายยาเลยก็คือเป็นลิป THA by Nongchat นะคะ ดิฉันก็เลยเอามาปาดให้ดูกันว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่า5ซองนี้10 สีเลยนะจ๊ะ เริ่มที่แบรนด์สมูโตะค่ะ แบรนด์แรกแบรนด์สมูโตะออกมาด้วยกัน 6 สี 3 ซองนะจ๊ะ โดยมีพรีเซนเตอร์เป็นบล็อกเกอร์ใหญ่ทั้ง 3 ท่านก็คือน้องแอมนะ แอมเมกิติยา น้องสายป่านนะจ๊ะ แล้วก็อตยมตไอตายังไม่ตายนั่นเอง <laughs> เอ้ย อันนี้ IG ไอตาเป็นอย่างไงจริงๆอตยมตนะไอตายังไม่ตายเจ๊ขออ่านจากซองเขาเลยแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรออกมาเลยนะ มันวางขายวันนี้วันที่เจ๊ถ่ายอยู่เนี่ยเป็นการวางขายวันแรกของเขา ก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลอะไร อันนี้แบรนด์ส่งมาให้ ซึ่งไม่ส่งข้อมูลอะไรมาให้เลยจริงๆ รวมถึงเรื่องราคาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขึ้นไว้ข้างล่างนี้แล้วกันละกัน ตัวลิปตัวนี้นะคะ แต่ละซองของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 สีด้วยกัน และบรรจุ 1.5 กรัม แต่ละข้างนะบรรจุ 1.5 กรัมนะจ๊ะ ออกมา 3 ซอง 6 สีนะคะ ประกอบไปด้วยสี 401 Honey Matcha นะคะ 402 Tropical Orange ซึ่งจะมาในส่วนของน้องเอมมี่กิติยานะคะ แล้วก็สี 403 Coral Rose 404 Burgundy Red มาในแพ็กเกจของคุณแม่ SP สายป่านนะคะ แล้วก็ 405 Warm Peachy 406 Brick Wine นะคะ มาในแพ็กเกจของไอตานั่นเองนะ ซึ่งแต่ละสีนะคะ เจ๊ก็จะมาปาดให้ดูทั้งบนแขนแล้วก็บนปากกันเลยนะคะ เริ่มที่สี 401 และ 402 กันเลยจ้ะ แล้วนั่นคือทั้ง 6 สีนะคะ ที่เจ๊ปาดให้ดูทั้งบนแขนแล้วก็บนปากเลยนะคะทุกคน รุ่นนี้ของสมูโตะเนี่ยเป็นลิปเนื้อ Moisture Velvet นะ Moisture Velvet ของเขาเนี่ยเจ๊ให้คำจำกัดความว่าเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่แล้วกันนะคะ ก็คือไม่ใช่ลิปที่แบบจิ้มจุ่มที่แห้งไปเลย แล้วก็ไม่ใช่ลิป Moisture ที่แบบมันวาวไปเลย แต่มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ คือเม็ดสีแน่น เนื้อนุ่มค่อนข้างที่จะปกปิดรอยปากคล้ำได้ดีนะจ๊ะคำเคลมของลิปรุ่นนี้ของสมูโตะนะคะ ก็คือเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่เนื้อนุ่ม เม็ดสีชัด เกลี่ยง่าย ไม่ตกล่องและติดทนนานตลอดทั้งวัน 1 ซองให้มา 2 สีและ create ได้หลายหลากแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาเดี่ยวทาเบลอทา blend ทาร่วมกันก็ได้ ซึ่งทั้ง 6 สีนั้นที่เจ๊ปาดให้ดูเนี่ย ชอบสี 402 ของแอมมี่นะ แล้วก็ 406 สี Brick Wine เนี่ยของไอตาแล้วก็ชอบสี 03 Burgundy Red ของคุณแม่สายป่านนะคะก็คือชอบสีที่แบบแรงๆหน่อยนั่นเองนะคะทุกคนเนื้อเนี่ยเวลาปาดไปบนปากมันก็จะมีความนุ่มแล้วก็เกลี่ยง่ายนะจ๊ะในส่วนที่เขาเคลมมาเรื่องของการติดทนทั้งวันนะคะเจ๊ทำการทดสอบให้ดูด้วยการทาลิปสี 406 Brick Wine ของไอตาตัวนี้ทาบนปากปุ๊บแล้วก็ลงไปกินข้าวนะคะกินข้าวกินน้ำคือปกติเลยนะข้าวที่กินวันนี้ก็คือเป็นแกงด้วยนะว่าจะมีความมันพอกินเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นปะมันก็จะมีความแบบหลุดออกไปเกือบหมดแล้วนะทุกคนจะเหลือนิดหน่อยแค่ตรงขอบๆเท่านั้นเองนะฉะนั้นในเรื่องของความติดทนอะเจ๊ว่าไม่น่าจะติดทนได้ตลอดทั้งวันอาจจะตลอดทั้งวันได้ถ้าคุณไม่กินอะไรเลยนะคะแต่ว่าเป็นลิปที่สบายปากแล้วก็ไม่ทิ้งก้อนนะเวลากินข้าวหมดแล้วเห็นปะคือมันเลือนไปจริงแต่ว่ามันไม่เลือนไปแบบก้อนๆนะคะก็ถือว่าโอเคก็สามารถเติมได้เลยไม่เป็นคราบไม่เป็นก้อนแต่อย่างใดนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Smooto Blogger Perfect Lip 3 รุ่นนี้นะจ๊ะ แบรนด์ที่2นะจ๊ะก็จะเป็นแบรนด์ THA by Nongchat นั่นเอง THA by Nongchat ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนอันแรกเลยก็คือออกมา1ซอง2สีซึ่งเจ๊ได้มาแค่สี 01 และ 03 2สีของเขาเนี่ยก็จะแยกเป็นลิปเนื้อ tint แล้วก็เซรั่มนะจ๊ะลิปรุ่นนี้ชื่อเต็มๆคือ THA by Nongchat Color and Glow Lip Tint and Serum นะบรรจุอยู่ที่2มิลลิลิตรต่อช่องนะจ๊ะคำเคลมของเขาก็คือเป็นลิปที่มีส่วนผสมของวิตามินจากผลไม้นานาชนิดมีส่วนผสมของ Grape Seed Extract ก็คือสารสกัดจากเม็ดองุ่นแล้วก็สารสกัดจากผลไม้นานาชนิดนะในส่วนของลิปเนื้อ tint คือให้สีสดชัดแล้วก็มีเนื้อสัมผัสบางเบาสบายปากแต่ในส่วนของลิปเซรั่มเนี่ยจะช่วยบำรุงริมฝีปากให้มาดูอ่อนนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะจ๊ะไปดูสีกันเลยว่าทั้งสองสีนี้เมื่อปาดแล้วจะได้ยังไงบ้างนะจ๊ะไป และนั่นก็คือทั้งหมดนะคะลิปรุ่นนี้ของน้องฉัตรนะ THA by Nongchat เนี่ยก็คือเขาบอกว่าสามารถจะทา blend ก็ได้ทาเบลอก็ได้ทาเต็มริมฝีปากก็ได้หรือทาผสมกันก็ได้นะคะเจ๊ก็ทาแบบแยกชนิดให้ดูแล้วก็ผสมสีให้ดูด้วยลิปรุ่นนี้ของเขาเนี่ยให้ความปาก gloss ปากวาวๆอ่ะทุกคนแล้วก็เนื้อเนี่ยคือกลิ่นไม้มิ้นท์นะคะ <laughs> ยังไงดีวะคือเหมือนการอมไม้มิ้นท์อะแล้วมันจะเย็นๆที่ริมฝีปากนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบลิปที่ผสมความเย็นๆที่ริมฝีปากก็อาจจะไม่ชอบนางนะคะแต่เจ๊ก็ตอนแรกก็ไม่ชอบหรอกค่ะแต่ว่าเนื้อแล้วก็สีมันโอเคมากนะคะก็เลยแบบ อ่ะโอเคให้อภัยกันได้นะคะทาไปสักพักนึงไอ้ความเย็นๆเนี้ยมันจะหายไปแต่ว่าในส่วนของคำเคลมของเขาเนี่ยนอกจากที่เจ๊บอกไปตะกี้แล้วเนี่ยมันมีคำเคลมหนึ่งที่มาจากตัวเว็บไซต์ของคามาดด้วยนะคะเขาบอกว่าลิปรุ่นนี้กันน้ำนะจ๊ะเบนิโบเดอร์เขาบอกว่าลิปรุ่นนี้กันน้ำจริงๆเจ๊ก็เลยทำ test ให้โดยการกินอาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสูงอย่างเช่นไอศครีมนั่นเองค่ะ ไม่ได้อยากกินเองนะก็ทดสอบให้ดูเฉยๆซึ่งไอศครีมก็มันจะมีความละลายไปเรื่อยๆนะคะเจ๊ก็จะสังเกตว่าตอนกินเนี่ยมันจะมีสีที่ติดกับไม้ตัวช้อนไอศครีมออกมาเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็มันก็จะมีความจางไปเรื่อยๆพอซับด้วยทิชชู่เนี่ยก็พบว่าตอนช่วงตรงกลางเนี่ยหายไปหมดเลยจะเหลือแค่ขอบขอบปากเท่านั้นนะจ๊ะซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกที่เจ๊ลองปาดลงบนแขนกับบนปากเนี่ยเจ๊ใช้ Makeup Remover สูตรสำหรับเครื่องสำอางกันน้ำนะคะก็คือมีน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกันอย่างนี้แต่ว่าพอเช็ดแล้วมันไม่ออกทุกคนสีมันเหมือนมันจะฝังลงไปในเนื้อเลยแต่พอกินไอติมมันหายไปหมดเลยอะ่ะมันเหลือแค่ขอบขอบปากเท่านั้นเองนะคะใครที่ใช้ตัวนี้ของน้องฉัตรนะคะมีผลการใช้งานยังไงก็มาแชร์กันได้มันอาจจะแบบ sensitive กับไอติมนี้ป่ะไม่รู้นะคะแต่ว่าสำหรับเจ๊ว่ามันไม่ได้กันน้ำเท่าไหร่นะเพราะว่ากินไอติมแบบแค่สกู๊ปเดียวก็หายไปเกือบหมดแล้วนะคะแต่ด้วยความที่มันเนื้อแบบไม่ได้เนื้อหนักอะไรมากมายนะคะการเติมใหม่ก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลำบากอะไรสำหรับเจนะฉะนั้นเจก็รู้สึกว่าอ่ะก็ยังโอเคนะคะสำหรับตัวนี้ สรุปการรีวิวของเจนะสำหรับลิป Smooto Blogger Perfect Lip ทั้ง 3 ซองนี้ แล้วก็ลิป THA by Nongchat นะคะ 2 ซองเนี้ยสำหรับเจ๊เจ๊คิดว่าถ้าใครชอบลิปที่เนื้อนุ่ม แล้วก็pigment แน่นนะคะ ปิดปากคล้ำปิดปากดำได้ค่อนข้างดีก็เนี่ยน่าจะชอบตัวนี้ของ Smooto นะจ๊ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ติดทนนานนะคะ เจ๊คิดว่ากินข้าวกินน้ำหนึ่งมื้อก็ต้องคอยเติมอยู่ดี และสำหรับ THA by Nongchat ใครที่เป็นสายลิปกลอสปากฉ่ำเนี่ยก็น่าจะชอบตัวนี้นะตินิดเดียวก็คือความเย็นๆแล้วก็กลิ่นเมนทอลตอนที่มันแบบลงปากใหม่ๆนะคะ แต่สักพักมันก็จะหายไป กันน้ำไหมเจ๊ว่าไม่กันน้ำค่ะ เพราะว่าพอกินไอติมก็หายไปนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการติดทนเนี่ยเจ๊ว่าทั้งสองแบรนด์ก็ต้องมีการทาระหว่างวันหรือหลังมื้ออาหารอยู่ดีนะคะ ลองไปชั่งใจกันดูกับราคาสีแล้วก็ขนาดบรรจุของแต่ละแบรนด์นะคะว่าชอบอันไหนจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ขอลาไปก่อนนะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะจะได้เอาไปตัดสินใจซื้อกันได้ อยากให้เจ๊รีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ แต่จะไม่ได้เจอกันเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันเอาไว้สำหรับคนที่ดูใน YouTube แล้วก็สำหรับคนที่ดูใน Facebook Fanpage ก็อย่าลืมกด follow และกดเห็นโพสต์ก่อน จะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊ไปละทุกคน สวัสดีจ้า บาย.